แต่ถ้าเป็นอาหารสดมันจะ เมื่อกี้ไม่เจฮะหมูแท้เลยฮะ อันนี้ขายเจตลอดหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะขาย
อ๋อเฉพาะเทศกาล
กินนี่ท่าทางจะ
ทางจังหวัด ได้ร่วมกับทางพาณิชย์และทางกรมน.และทีมงานทางประชาสัมพันธ์ได้มาตรวจ ตลาดสตาร์ ดูการจำหน่ายสินค้าอาหารเจ ผักต่างๆพบว่ามีการ ติดป้ายแสดงราคาสินค้า ครบถ้วนครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังดู ไปถึงความสะอาด แล้วก็ความ เป็นระเบียบของตลาด ก็พบว่ามีการจัดระเบียบแล้วก็ติดราคาจำหน่ายสินค้าได้ดีฝากกำชับทางพาณิชย์ ให้ช่วยตรวจตาร้านค้าต่างๆให้ติดป้ายแสดงราคาสินค้าไว้เพื่อประโยชน์ ของผู้บริโภคจะได้ทราบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแล้วก็คิดเงินนะครับ